ลแกเปล่าไปสุดเบลอะไรนะดันให้สุดดันให้มิดเลยบริษั์กูไม่ยอมโดนดันแน่ที่รู้ๆอ่ะพักก่อนพักก่อนขอจังตอบขอดีอะไรองมึงมึงต้องเล่าเรื่องตลกเว้ยเรื่องที่มึงตลกอ่ะไอเหี้พวกกูขยี้ให้มันต้องมีเรื่องโกโก้มั่งอ่ะคนเรามันต้องมองมาเลยอ่ะ เขาแบบแอบไปจิ้นกับแอบบไปจิ้นกับพี่เบลเยอะไงเออนอนก็นอนด้วยกันอย่างเงี้ยเมื่อคืนนี้เขานอนกอดกันด้วยนะพี่จริงๆหนูล้วพี่เบลมาบอกหนูบอกว่าไงรู้ไหมขอโทษด้วยนะเมื่อคืนนี้เขานอนกอดฉันเสียใจด้วยบอกหนูแบบนี้คือแลไรคือหนูแบบเสียายสิงั้นหนูงั้นหนูขอ,อกอดต่อได้ไหมเออไม่เคยกอดไงดูเป็นผู้หญิงหืน่นผู้หญิงหื่นเนาะ <laughs>